กลับเข้าสู่รายการร้อยเรื่องร้านค่ะกับช่วงของไอเดียร้านเด็ดนั่นเองเพราะว่าเรื่องของไอเดียเนี่ยมันจะต้องแบบว่าต่อยอดดูกันบ่อยๆจะหยุดนิ่งอยู่กับที่ไม่ได้
ใช่แล้วครับ ถูกแล้วครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเป็นการที่เรียกว่าทุกสัปดาห์เราดูรายการร้อยเรื่องร้านเนี่ยมันก็มีการพัฒนาเหมือนเราอ่านหนังสือเล่มใหญ่ๆนะครับแต่เราเลือกที่มันเป็นภาพสวยๆนะครับไอเดียดีๆเนี่ยมาฝากคุณผู้ชมเป็นประจำทุกสัปดาห์เลยนะครับและสำหรับวันนี้นะครับเราพาคุณผู้ชมไปที่ยูเครนนะครับร้านโอเดสซ่านะครับร้านนี้เนี่ยไม่ดูไม่ได้เลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะคนที่ประกอบกิจการร้านอาหารนะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ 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 อืมแปลว่าดีไซน์เขาต้องเดินมาก
เดินมากๆนะครับคราวนี้แหละถ้าคุณแม่กำลังดูอยู่คุณลูกกำลังดูอยู่นะครับคุณพ่อเป็นเจ้าของร้านอาหารผมให้เวลาสองวินาทีนะครับไปตามคุณพ่อมาดูด้วย
ๆอ่าใช่แล้วรีบมาเก็บไอเดียตึ้งหมดเวลาเริ่มเลยค่ะ
อ่ะ หมดเวลายัง หมดเวลายัง หมดเวลาเราคุยเลยดีกว่านะครับร้านนี้เนี่ยนะครับเขาใช้เชือก
<laughs> ค่ะ
มาเป็นคอนเซปต์หลักในการออกแบบ
อืม
นะครับเชือกเนี่ยแหละไอ้เชือกป่านมะนิลาที่เราเห็นถูกๆเนี่ยแหละมันสามารถทำให้มันดูแพงได้นะครับผนังของร้านนะครับทางเข้ามาเนี่ยเขาใช้ซีเมนต์ดิบ
ค่ะ อืม ค่ะ
ซีเมนต์ดิบคืออะไรคะ
ก็คือปูนเปลือย
ปูนเปลือยคืออะไรคะ
ปูนเปลือยก็คือราดราดซีเมนต์ไปเลยแล้วก็ไม่ต้องขัด
ใช่นะครับก็คือโชว์ผิวของ
อือฮึ ค่ะ
ซีเมนต์เนี่ยนะครับมันจะมีตะปุ่มตะป่ำมันจะมีร่องรอยของไม้แบบ
ค่ะ
ไม่ต้องไปฉาบไม่ต้องไปเก็บมันนะครับเขาเลยเรียกว่าปูนเปลือยนะครับเราโชว์ผิวเปลือยของมันนะครับแล้วก็มีมุมต้อนรับของพนักงานอยู่ด้านหน้ามีไฟห้อยลงมาซะหน่อยเพื่อให้พนักงานเนี่ยที่สวยๆเนี่ยสามารถบอกและเชื้อเชิญแขกเข้ามาว่าจองหรือเปล่าคะจองโต๊ะอะไรคะนะครับก็เชิญเข้าไปข้างในร้านนะครับภายในร้านนะครับถูกแบ่งสัดส่วนด้วยเชือก
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ เชิญค่ะ อืม
ทั้งผนังและเพดานนะครับเพื่อให้เราจะได้รู้ว่าแต่ละบูธแต่ละช่วงแต่ละห้องหรือแต่ละพื้นที่ที่เราจองเอาไว้เช่นโต๊ะสามสิบสองโต๊ะสี่สิบห้าเนี่ยอยู่ตรงไหน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เขาใช้เชือกเนี่ยห้อยลงมาเลยนะปลายเชือกก็ปล่อยเป็นธรรมชาติเลยเชือกก็จะเป็นเกลียวสวยงามขณะเดียวกันเชือกเนี่ยพอทิ้งตัวลงมาเนี่ยมันเหมือนกับกำแพงอ่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ เหมือน
มันเหมือนทึบแต่มันไม่ทึบ
มันโปร่งเหมือนม่านอ่ะเนาะ
แต่มันก็ให้ความเป็นส่วนตัวที่ดีนะครับใช้ไฟ
ค่ะใช่
upright หรือ downlight นะครับปล่อยที่ปลายเชือกหรือซ่อนไว้ที่หลังเชือก
ค่ะ ค่ะ
มันจะทำให้แสงเงาเนี่ยสวยงามเหมือนกับเรานั่งอยู่ในฮัทหรือในกระท่อมที่มันแบบดูประณีตอ่ะเป็นกระท่อมที่สวยงามด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเฟอร์นิเจอร์ที่ใช้ที่เหมาะที่สุดก็คือเฟอร์นิเจอร์ไม้
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับตามด้วยลักษณะของหนังหุ้มที่มันเป็นดำๆนะครับฝ้าเพดานปล่อยเป็นฝ้าเพดานเปลือยทาสีดำนะครับห้อยไฟที่มันเป็นลักษณะของ
ค่ะ
Industry Look นะครับหรือไฟโรงงานเนี่ยที่เรามักจะเห็นมันถูกๆอ่ะไฟที่ห้อยมาอยู่ในโรงงานอะไรเงี้ยเอามาห้อยตามจุดต่างๆเปลี่ยนบรรยากาศของของนั่งนะครับเช่นคนที่นั่งติดริมหน้าต่างก็เป็นบรรยากาศนั่งสบายๆใช่บรรยากาศของคนที่นั่งแบบต้องการไม่มีเพื่อนอ่ะ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ อืมอันนี้หนูชอบมุมนี้ อืม
มาคนเดียวอ่ะ
นั่งดูวิวไป
อ่าได้เหมือนกันใช้เป็นเคาน์เตอร์ยาวนะครับสำหรับคนที่ต้องการที่บอกว่ามาเจอเพื่อนที่เนี่ย
ค่ะ อ๋อ
นะ นะครับเพราะว่าคนที่มาคนเดียวก็อาจจะมีเพื่อนนั่งข้างด้วยนะครับงั้นบรรยากาศของที่ร้านนี้เนี่ยจึงสวยนะครับแล้วก็มีไอเดียจากเชือกเป็นหลักนะครับ
ค่ะ อืม
ไฟของเขาเนี่ยก็ปล่อยห้อยเชือกมาด้วยนะแล้วมีตัวเขาเรียกตะขอด้วย
ค่ะ อ๋อเป็นตัวเกี่ยว
งั้น มันสามารถมีตัวรอกดึงเอาไฟขึ้นสูงลงมาหรือต่ำลงมาก็ได้
อ๋อ สะดวกกับการแบบว่าควบคุมด้วยนะคะ
บางทีเนี่ย ควบคุมอ่ะเราสามารถปรับเองได้ไงพอดีแฟนเราอย่างเงี้ยสมมติเขาบอกว่าเออไฟมันแยงตาไปนะแล้วก็ปรับไฟลงมาไม่ต้องตามพนักงานเลยนะครับงั้นบรรยากาศของร้านจึงเป็นลักษณะที่เรียกได้ว่าใช้เชือกเนี่ยเป็นคอนเซปต์หลักเลยแม้แต่บริเวณที่เป็น
อาก็ปรับได้ ค่ะ
air condition ที่แขวนอยู่ตามฝ้าเพดานต่างๆเขาก็ใช้เชือกเนี่ยนะครับมาเป็นตัวพรางเหมือนกับสายไฟที่เขาเดินตามท้องถนนนะ
ค่ะ เห็นค่ะ
มันจะมีแกนอยู่แล้วก็จะมีเชือกร้อยสายไฟ
ค่ะ
ใช้เชือกเนี่ยแทนปลายสายไฟ
ค่ะ
ทาสีดำเข้าไปแอร์ก็มองไม่เห็นละ
อืม
ความเย็นก็ลงมาได้นะครับสวยงามนะครับเรียกได้ว่าองค์ประกอบครบหมดเลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการใช้งบประมาณในการทำก็ไม่จำเป็นที่ต้องใช้เป็นของแพงเลยนะครับเลือกเฟอร์นิเจอร์ก็เป็นลักษณะของรอยตัวที่มีลักษณะของความเป็นไม้
ค่ะ ไม่ได้ต้องสูง ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นหนังหุ้มให้สวยๆเท่านี้ร้านของคุณก็สวยโดดเด่นและที่สำคัญที่สุดมีคอนเซปต์นะครับเขาจะนึกเขาจะบอกอะไรแล้วว่าไปร้านที่มีเชือกเยอะๆนะครับร้านอาหารพวกนี้นะแพตตี้มีเสน่ห์อีกอันหนึ่งแพตตี้ไม่รู้จะชอบเหมือนพี่ชอบเปล่าพี่ชอบไปดูห้องน้ำเขา
อา ค่ะ อ๋อ ใช่ ๆ เพราะเดี๋ยวนี้เขาแข่งกันตรงนี้ด้วย
คือพี่ว่าผู้หญิงก็ concern นะ
ค่ะ
ใช่ไหมคือถ้าห้องน้ำไม่เก๋ไม่เด็ดดูไม่สะอาดเนี่ย
อืมก็ไม่ไป
เราจะรู้สึกแบบ ไม่ไม่ชอบอ่ะใช่ไหม
อือฮึ
ห้องน้ำไม่สะอาดเนี่ยอย่างแรกนะครับคุณผู้ชมที่ต้องระมัดระวังคือห้องน้ำที่มันมีน้ำอ่ะคือไม่สะอาดความหมายของพี่ตุ้มคือดูแล้วแฉะ
อ๋อ
คือมันมีมุมที่น้ำหยดหรือแฉะเนี่ย
ค่ะ
เราจะรู้สึกว่าเดี๋ยวมีแมงสาบเดี๋ยวมีอะไรเนี่ยมันจะดูไม่สะอาดเพราะฉะนั้นห้องน้ำส่วนแห้งต้องแห้ง
อา ค่ะ ค่ะ
นะครับเราจะยอมให้เปียกก็เฉพาะที่มันมีบริเวณที่เราล้างมือนะครับส่วนปัสสาวะชายหรือว่าส่วนที่เป็นห้องน้ำของที่เป็นห้องแยก
ล้างมือ ค่ะ
ของห้องน้ำหนักเนี่ยก็อาจจะตกแต่งนะครับร้านนี้มีไอเดียที่เก๋มากเลยทำเป็นเหมือนตู้คอนเทนเนอร์สีแดงเลย
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับมีตัวหนังสือกราฟิกเท่มากเลยทีเดียวนะครับดูที่อ่างล้างหน้าสิ
สวยอะค่ะ
เป็นโมเสกเลยแล้วดูที่กระจกสิคะหนูมองตรงกระจกตรงอ่างหน้าหน้าเนี่ยหรือเราเคลิ้ม
ใช่ มันเหมือนปะกามระยิบระยับ
เป็นประกายระยิบระยับ
เหมือนอยู่ในห้องดำน้ำ
ใช่
หรือยังไงสักอย่าง
เออนะเป็นบรรยากาศที่
เหมือนอยู่ในตู้อะไรสักอย่าง
คือมันเป็นห้องน้ำที่มันหลุดจากคอนเซปต์เชือกอะแต่มันไม่หลุดตรงความที่พิเศษไง
ค่ะใช่ อือฮึ
คือเป็นร้านที่มันมีความเก๋และมีความพิเศษเพราะงั้นเนี่ยมุมต่างๆในร้านไม่ว่าจะเป็นเคาน์เตอร์บุฟเฟ่อยู่ด้านหน้าของห้องน้ำที่ทางเข้ามาเนี่ยก็ทำได้ดีนะครับสวยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับถ้าจะเปิดร้านใหม่นะครับคุณผู้ชมที่ชมอยู่ไม่ว่าจะเป็นเชียงรายเชียงใหม่กรุงเทพลำพูนนะครับโคราชหรือแม้แต่ทางใต้แฟนๆร้อยเรื่องร้านเนี่ยมีทั่วไปหมดเลยทั้งทั่วไทยเลยเดี๋ยวนี้ดังไกลไปถึงเขมรนะรับได้ด้วยนะ
ค่ะ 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 อา นะค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากจะมีร้านสวยๆอย่างนี้นะครับเราดูดีไซน์ดีๆอย่างนี้เป็นประจำนะครับผมเชื่อเลยนะครับว่า เขาเรียกว่า taste อะ
อ่า
รสนิยมเนี่ยมันจะดีขึ้นดีขึ้น
ค่ะ
เพราะว่าเรานิยมดูของสวยมานานๆเนี่ย
อ่าเทสมันจะเปลี่ยน
เราก็จะเริ่ม มันก็จะเปลี่ยนนะครับ
ซึมซับซึมซับ
มันจะซึมซับเพราะงั้นเนี่ยอะไรที่ไม่สวยเราจะเริ่มแยกออกแล้วว่าอย่างนี้ไม่เข้าไอ้อย่างนี้ไม่ดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็สามารถเปลี่ยนได้ตามรสนิยมของเราที่เปลี่ยนไปนั่นเองนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าร้อยเรื่องร้านเนี่ยเราพยายามจะรังสรรค์นะครับสรรหานะครับร้านสวยๆงามๆนะครับ แม้แต่ร้านของเพื่อนๆเราที่เปิดอยู่
ค่ะ
เห็น before เห็น after ที่เราตกแต่งเสร็จเนี่ยรับรองเลยนะครับว่าสวยขึ้นแน่นอนครับ
after ย้ำกันอีกครั้งนะคะว่าการทำให้ร้านที่เรารักของเราเนี่ยสวยนะคะ ไม่สิ้นเปลืองอย่างที่คุณคิดแล้วก็ไม่ใช่เรื่องไกลตัวค่ะ ง่ายๆนะคะ เพียงคุณดูรายการเราเสร็จปุ๊บ อยากให้เราออกแบบให้ ส่ง เอส เอ็ม เอส มาได้นะคะที่เบอร์ สี่หกสี่ สองหนึ่งศูนย์สี่ นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่ารายการร้อยเรื่องร้านค่ะ
ครับ
ตามด้วยชื่อร้านแล้วก็ชื่อของคุณแล้วก็รอการติดต่อกลับง่ายๆแบบนี้ค่ะ
ครับอย่าลืมนะครับว่าคุณมีร้านเรามีดีไซน์ครับและสำหรับวันนี้นะครับผมกับแพตตี้ลาไปก่อนครับพบกับร้อยเรื่องร้านได้ใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เย้